หมายความว่าตอนเรามีศรัทธาให้รีบทำเลย เกิดศรัทธาจะสร้างอะไรกับท่านให้รีบทำ เพราะมันหมดศรัทธาแล้ว มันจะมีล้าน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  ร้อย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  10 บาทก็ขี้ถี่ เอาง่ายๆ ซะไป เพราะว่าหยัง มันบ่มีศรัทธา คันมีศรัทธาตอนไหนทำตอนนั้นแหละ ศรัทธามันเกิดขึ้น ศรัทธาสัตว์ถ้วย พระบอกหวยบ่ถืก โยมก็บ่ศรัทธา นะ ศรัทธาสัตถี คันโยมเป็นคนดี พระก็เริ่มศรัทธา นี่บ่แม่นธรรมดาเด้ ศรัทธานี่แปลว่าความเชื่อ เชื่อได้สี่ข้อ อันเฮานี่เชื่อผิดๆ ถูกๆ หนึ่ง เชื่อของกฎแห่งกรรมนะ สอง เชื่อการกระทำ สาม เชื่อผลของการกระทำ เราทำดีเราก็ออกมาดี เราทำออกไม่ดีมันก็ออกมาไม่ดี สามแล้ว สี่ข้อสุดท้าย เชื่อการตรัสรู้ เชื่อการประสูติ เชื่อการปรินิพพาน พระพุทธเจ้า เห็นบ่ อันเฮาเชื่อหลายปานใดเอา เนี่ย ฉะนั้นเฮานี่เชื่อหน่อยๆ เด้ ส่วนมาก โอ๊ย ต่อไปนี่พระกูบ่เชื่อแล้วเนี่ย พระผิดเพียงองค์เดียว เราก็เหมารอบหมด พระนี่เป็นหยังตำรวจคือจับง่ายโยม พระบ่มีอาวุธสู้ บ่มีปืนผาหน้าไม้ เห็นบ่ อันอื่นๆ วงการอื่นเขาก็ผิดคือกันนะ แต่ว่าเขาบ่ค่อยจับกัน มันมีปืนยิงสู้ พระก็มีดอกปืน บอกจุดสองหอยเนี่ย แต่มันยิงบ่ค่อยยิงออก เป็นหยังนี่พระเนี่ย ไปเห็นพระบางครั้งอย่าไปด่าพระนะโยม ต้องเข้าใจเด้ เห็นพระแขวนลูกอันนั่นแม่ อันปลัดขิกนั่นแม่ ไปให้อีกว่า เป็นพระเป็นเจ้าไปแขวนลูกปลัดขิกจังได๋ มันบ่สมมาพาควร เป็นพระแล้ว สละแล้ว เพิ่นสอนเด้นั่นน่ะ อันเพิ่นแขวนปลัดขิกเพิ่นสอนโยม พวกเจ้าบ่เคยเห็นนี่ นักมวยคันเซาตีมวย เขาเอิ้นว่าแขวนนวม นักฟุตบอลคันเซาเตะฟุตบอล แขวนสตั๊ด สตั๊ดคือเกิบโบกันละ พระนี่บ่ได้ใส่แล้ว ปลัดขิกจึงแขวนไว้ เห็นบ่ พวกทิดแย้มทิดหยังใส่ก็เลยอยู่บ่ได้ เลยสึกออกไปนั่น หมู่ใส่ปลัดขิกอะ แขวนไว้ซื่อๆ แต่ห้ามใส่ หลวงพ่อปัญญานันทะมีคนไปขอปลัดขิกรุ่นแรก เนี่ย มาขอ บางครั้งก็มาขอนำหลวงพ่อเฮา หลวงพ่อเฮานี่บ่ต้องห่วง คันผู้ใดได้ไปในค้าขายบ่ต้องห่วงเลย หลวงพ่อเจ้าขา ลูกค้าขายเปิดบริษัท ลูกอยากได้ปลัดขิก หลวงพ่อเจ้าค่ะ เอาของขลังมา ไม่เจ้าค่ะ ลูกอยากได้รุ่นแรก เพิ่นอยากได้รุ่นแรก หลวงพ่อว่าอาตมาให้ไม่ได้หรอก หลวงพ่อเป็นพระทำไมใจดำอำมหิตน่ะ โยมไปค้าขายร่ำรวยก็จะมาสนับสนุนวัดวาศาสนาให้ร่ำรวย อาตมาให้ไม่ได้ รุ่นแรก ทำไมหลวงพ่อให้ไม่ได้ หลวงพ่อทำไมใจดำ อาตมาเอาไว้ใช้เอง มันจะได้ปลัดขิกพระรุ่นแรกไม่เอาเงินคักหลายเอา ให้เพิ่นเอาไว้เยี่ยวในโยมเอ้ย อย่าเอาไป นี่คือรุ่นแรกเนี่ยฉะนั้นเวลาไปขอของดีกับพระโยมต้องเข้าใจด้วยนะ มันดีแล้วหนึ่งโยมคนดีขอให้มา คนที่มาขอให้ดีจำไว้เด้อ คำนี้ต่อไปสิดังเพราะว่าคอยเริ่มเฮ็ดใส่กระเป๋าแจกแล้วเมื่อนี้เฮ็ดพอท่านเพราะว่าเขาเฮ็ดพอท่านมาเสียมาแจกนี่ล่ะ กระเป๋าใส่เงินคนดีขอให้มาคนที่มาขอให้ดีเงินดีขอให้มาเงินที่มาขอให้ดีโอ้ยรวยไว้ให้หลวงพ่อเป่าให้วันที่3วัน31วันที่1พฤศจิกาเริ่มแจกเพราะว่ามันสั่งแล้วเฮ็ดบ่ทันมันเฮ็ดอยู่ดอกมันออเดอร์มันหลายคันแล้วเมื่อนี้ว่าที่แจกเมื่อนี้ล่ะนะว่าจะมาถวายหลวงพ่อให้มันแจกอยู่